สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ Mazda BT50 Pro นะครับผมMazda BT50 Pro คันนี้เนี่ย เดิมทีนะครับผมเป็นรถที่ ไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับลูกค้าอยากอัปเกรดไฟตัดหมอกนะครับผมอันนี้คือเป็นตัวที่ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะอย่างแรกนะผมจะเล่านี้ให้ฟัง <laughs> คือตอนที่ผมนำรถไป test drive ครับ ไฟหน้า มืดมากครับไม่สว่างเลยนะครับผมก็เพราะน่าจะเนื่องจากว่า ฟิล์มหน้าติดมาค่อนข้างดำมากๆครับดูฟิล์มดำมากครับ ผมคิดว่าน่าจะมี60เนี่ยนะ ฟิล์มดำมากครับผมว่าฟิล์ม60ดำแน่ๆเลยนะครับดำมากดูดิ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับฟิล์มดำมากๆเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าฟิล์มดำเนี่ยมันไม่ดีนะมันก็เหมาะสำหรับ คนที่ใช้รถกลางวันบ่อยๆเจอแดดบ่อยๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ใช้ฟิล์ม60เหมือนกันนะครับผมนำรถคันนี้ไป test drive เนี่ย <laughs> โอ้โหไฟหน้านี่ไม่ไหวเลยนะครับมืดมากนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้ลูกค้าไม่ได้อัปเกรด ไฟหน้านะไฟหน้ายังเป็นของเดิมเดิมๆเลยอยู่เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับผมเนี่ย แต่ลูกค้าอัปเกรดนี่ครับไฟตัดหมอกนี่ ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เลนครับ นี่กับตัว ไฟตัดหมอก BILED G40 นะครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะครับผมเป็นเวอร์ชัน2นะครับผมที่พัฒนาและก็ สืบเนื่องพัฒนาต่อเนื่องมาจากเวอร์ชัน1นะครับ เนี่ยเวอร์ชัน2 ก็จะเป็นเลนส์ขนาด 3 นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็น clear lens แล้วก็เป็น blue lens ด้วยนะครับผมดูสวยงามมาก นะครับเนี่ยเป็นขนาด 3 นิ้วเลนส์จะใสมากๆเลยนี่เห็นไหมครับ ติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวเลยดูโอ้โหพอดีพอดีนะครับผม เนี่ยติดตั้งได้อย่างสวยงามนะครับผมดูดีมากดูดุดู หรูนะครับผมดูดี มากๆเลยเดี๋ยวดูอีกข้างครับ อีกข้างก็เช่นกันนะฮะติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับผม ดูดีมาก ดูสะอาดตานะครับ นี่แจ่มแจ่มแจ่มนะ ผมว่ามันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยาก อัปเกรดโปรเจคเตอร์เลนส์ ด้วยเป็นที่เป็นไฟตัดหมอกนะครับ เพราะว่า อย่างกรณี คนหลายคนจะ กลัวว่านะครับผมว่า ถ้าแกะโคมแล้วกลัวน้ำเข้าไม่อยากโมโคมนะครับ ไม่อยากโมโคมไฟหน้าเนี่ย ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ก็เป็น ทางเลือกที่ดีนะครับผมก็คือไม่ต้องโมโคม ไม่ต้องแตะต้องโคมไฟหน้าเลยนะครับผมก็ทำตัดหมอกโปรเจคเตอร์แทนนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะมันช่วยได้เยอะจริงๆผมให้ดูตรงนี้ก่อน เรามาดูโทษทีครับไหนๆได้จะปลดล็อกรถละ อันนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกทิ้งไว้นะครับ ก็คือในตัวรถ เปิดสวิตช์เปิดไฟตัดหมอกทิ้งไว้พอเราปลดล็อกประตูครับ นี่ อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวล็อกประตู ปลดล็อกประตู นี่ครับ ก็สังเกตว่า พอไฟหรี่มา ไฟตัดหมอกก็มาด้วยเช่นกันครับ อันนี้ผมเปิดสวิตช์ในรถไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันติดเราก็ปิดสวิตช์ไว้นะครับผม โอเค เปิดประตูเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูแสงกัน แสงของไฟตัดหมอกนะฮะ เดี๋ยวดูนอกรถก่อนละกัน อันนี้ลูกค้ายังติดฟิล์มมาใหม่ๆอยู่เลยนะครับ <laughs> ดูข้างในมืดมาก <laughs> มืดๆเลยนะครับ ฟิล์มมืด โอเค ขออนุญาตยืนหน่อยนะข้างบน <laughs> เพราะรถมันเป็นรถยกสูง ผมตัวไม่สูงเท่าไหร่ คราวนี้ผมจะเปิดไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอเค อันนี้คือไฟตัดหมอกที่ได้นะครับ แสงที่ได้จะเห็นว่าเป็นแสงสีขาวอมเหลืองนะครับ ค่า K อยู่ที่ 4,800K ปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้มีสูงต่ำในตัวด้วยนะครับ ดังนั้น เราจะได้ไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำ จากไฟตัดหมอกด้วย ไฟสูงครับ เห็นไหม ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับผม ก็คือ อันนี้ ให้คำนึงอยู่เสมอนะว่าเราดูไฟตัดหมอกอยู่นะครับ เพราะสิ่งที่มันทำได้เนี่ยมันทำได้ดีเกินคำว่าไฟตัดหมอกไปเยอะมากนะ มีสูงต่ำในตัวให้แสงสว่างที่คมเข้มแล้วก็ชัดนะครับ ผมสว่างดีมากๆเลย ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ผมเห็นไหม ไฟสูง เพราะเวลาเรายกไฟสูงเนี่ยเราจะได้ไฟสูงจากโคมไฟหน้าด้วย ดังนั้นรถคันนี้จะมีไฟสูงทั้งหมด4ดวง ไฟต่ำก็4ดวงนะครับผม นี่ไฟสูงไฟต่ำ คราวนี้เรามาดูไฟหน้ากันบ้าง เปิดไฟหน้าครับ ปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้าเห็นไหม แสงไฟหน้านี่บางมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะ เดี๋ยวผมปิดไฟตัดหมอกก่อน เนี่ยนี่คือแสงไฟหน้าครับ นี่คือไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ พอเราเปิดไฟตัดหมอกปุ๊บ มันก็สว่างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแสงไฟตัดหมอกเนี่ยมันเข้มกว่าไฟหน้า มากๆเลยนะครับ เข้มอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นก็เป็นตัวอย่างไม่ใช่สิเป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดไฟโดยไม่ต้องโมไฟหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวขอนั่งในรถหน่อยนะดูผ่านฟิล์มบ้าง ปิดประตู คราวนี้ผมปิดไฟหน้าก่อนนะให้ดูตัดหมอกก่อน อันนี้คือแสงไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เลนส์ G40 by LED เวอร์ชัน2นะครับที่เป็นค่า K 4800K นะครับผม กำลังขับอยู่ที่ 40 วัตต์นะครับ อันนี้ผมปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟตัดหมอกครับอ๋อลืมบอก ไฟตัดหมอกจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อ อันนี้ผมวายสายใหม่เลยนะ เราจะเปิดไฟตัดหมอกได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟหรี่นะครับ ผมตั้งให้มันเป็นระบบเหมือนเดิมของรถเลย รถทั่วไปก็คือต้องเปิดไฟหรี่ก่อน เราถึงจะเปิดไฟตัดหมอกได้ สังเกตที่ ฉากสีขาวผมนะครับ เนี่ยผมเปิดไฟหรี่แล้ว ผมเปิดตัดหมอกปึ๊บ ปิดตัดหมอก แต่คราวนี้ถ้าผมปิดไฟหรี่ ผมเปิดตัดหมอก เห็นไหมตัดหมอกก็จะไม่มานะครับ ตัดหมอกจะไม่มา คราวนี้ต้องเปิดไฟหรี่ก่อน ตัดหมอกถึงจะมาได้นะเห็นไหมก็คือเป็นระบบเดิม ระบบเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้มันเหมือนรถ standard นะครับ จริงๆแล้วจะทำอิสระก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องผ่านไฟหรี่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ มีสูงต่ำในตัว เปิดไฟหน้าครับไฟหน้านี่บางมากเลยเห็นไหมครับ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความเข้มของแสงมันต่างกันมากนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูแสงใกล้ๆกันบ้าง มาดูแสงความเข้มของแสงกันบ้าง นะครับ ดู ไฟหน้าบางมากเลย ไม่ก็เป็นเส้น cut off นั่นแหละครับ เพราะมันเป็นโคมเดิมโรงงานแล้วก็มี cut off ดูดี แต่พอมาดูแสงข้างล่างครับ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกมี blue cut off ด้วยสวยงามนะครับ ผมสวยงามมากเห็นไหมเนี่ย แล้วก็แสงเข้มกว่าเห็นเลยนะครับคราวนี้ <laughs> ไหนๆได้มายืนตรงนี้หันไปดูที่รถบ้าง ที่รถก็จะประมาณนี้ นะครับ ผมแสงสีของไฟตัดหมอกเนี่ยก็ใกล้เคียงกับสีไฟหน้านะครับ คือ 4800K นะครับ ผมเป็นสีที่ ใกล้เคียงที่สุดละ <laughs> นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากได้แสงขาวมากจนเกินไป ไม่อยากได้เหลืองจนเกินไปก็ 4800K เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก นะครับ แล้วก็สำหรับ คนที่กลัว โอ้ยกลัวมากเลยว่าเปลี่ยนไฟตัดหมอกแล้วกล่องจะล็อกไหมจะนั่นจะนี่ โอ้โห ก็ ล็อกไหมล่ะ <laughs> ก็ล็อกไหมอ่ะดูดิ เนี่ย โอ้พี่ผมกลัวกล่องล็อกจังเลยใส่ได้ไหมใส่ ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ากลัวถ้ากลัวกล่องล็อกเนี่ย ผมก็มีตัวอย่างไปแล้วไงฮะว่าเนี่ยรถอย่าง BT50 Pro คันที่รีวิวไปรอบก่อนก็ เฮ้ยหลายคันอยู่นะเมื่อ เก่าๆนู้นเลยก็ยังเป็นไบ Xenon อยู่เลยนะก็ใส่ได้ไม่มีปัญหา รอบล่าสุดคันสีขาวถ้าจำได้นะใส่ G40 เวอร์ชัน1ไป test ได้ให้ดูด้วย ก็ไม่มีปัญหายังใช้จนถึงทุกวันนี้ เจ้าของรถบอกว่าโอ้โหสว่างเกินคาด <laughs> ดีเกินคาดเลยนะครับแล้วอีกคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง ล็อกไหม ถ้าร็อกเนี่ยใช่อยู่ครับ <laughs> โคตรจะร็อกอะไรเงี้ย ร็อกเลยนะครับไม่ใช่หมอลำแน่นอนเห็นไหมก็ได้ไม่มีปัญหาครับกล่องไม่ล็อกแน่นอน ส่วนไฟหน้าก็โมไปหลายคันแล้วกล่องก็ไม่ล็อกแน่นอนนะครับดังนั้นก็ สบายใจได้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล นะครับ ก็ทำไงได้ <laughs> ก็ผมอยากจะบอกว่ามัน เรื่องของ กล่องเนี่ย มันไม่ล็อกแน่นอนครับดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะกังวลเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างมากกว่านะ เพราะมันก็ ทำให้ขับรถกลางคืนลำบากครับ ขับรถกลางคืนลำบากมากคันนี้ผมไป test drive โอ้โห ไฟเดิมนี่โอ้โหไม่ได้เลยครับ คือขนาดขับในเขตชุมชนยังรู้สึกว่าโอ้โหไม่สว่างเลยอะครับยิ่งออกไปที่ข้างนอกที่มืดๆนี่โอ้ไม่ได้เลย มันเหมือนหลับตาขับรถก็ว่าได้ครับโอ้โหไฟไม่สว่างมากๆเลยมืดมากนะครับโอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะสั่งของไปติดตั้งเองนะครับผมในรถรุ่นต่างๆนะครับก็ รบกวนนะครับแจ้งรถแจ้งรุ่นมาถ้าจะดีมากถ่ายรูปรถมาเลยจะดีมากๆเลยครับ ผมก็จะได้บอกว่า รถรุ่นนี้มีขาตรงรุ่นนะไม่ต้องโมนะครับไม่ต้อง modify เยอะแยะนะครับ มีตรงรุ่นในรถหลายรุ่นนะครับผมอย่างเช่น เนี่ยอย่างอันนี้ BT50 Pro นะครับ Ford XLT นะครับผม Ford อะไรนะ Fiesta EcoBoost นะครับผมIsuzu ไม่ว่าจะเป็น Mu X D-Max ปี 2020 ตรงรุ่นนะครับผม อะไรล่ะ Toyota กลุ่ม Toyota ก็จะเป็น Camry Vios Revo New Fortuner นะครับผม Yaris ตรงรุ่นก็มีเหมือนกันนะครับ Honda ก็จะมีCity ปี 2014 ขึ้นไปนะครับBRV นะครับผมกลุ่มที่เป็นไฟตัดหมอกวงกลม Civic FC อะไรเงี้ยครับก็ตรงรุ่นเช่นกันโอเค ไม่รบกวนแล้วครับส่วนลูกค้าอีกนิดนึงแล้วกันส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากจะนำรถเข้ามาครับรบกวน มัดจำล่วงหน้านะครับผมนัด นิดนึงนะครับ <laughs> นัดล่วงหน้ามัดจำนิดหน่อยนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณลูกค้าด้วยที่นำรถมาอันนี้ลูกค้าทิ้งรถไว้ให้ทำเลยนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับสวัสดีครับ